เขามองหม่ามี๊เมื่อกี้ แล้วเขาก็มองไปที่ก้น หนูจะให้หม่ามี๊เช็ดก้นๆให้เหรอ ฮะ อ๋อ ครับ ครับ โอเค โอเค เดี๋ยวหม่ามี๊ทำให้ เมื่อกี้เขามองหม่ามี๊ก่อนนะ เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็มองหม่ามี๊ตรงนั้นอะ โอเค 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 เดี๋ยวหม่ามี๊ทำให้ เดี๋ยวหม่ามี๊ทำให้ โอ้ นั่งรอ พอเห็นหม่ามี๊หยิบผ้าเปียกมา โอ้โห นอนเลย นอนเลย โอเค อันนี้หม่ามี๊ทำให้ หม่ามี๊ทำให้ เอา ไม่ถนัดเดี๋ยวนะ มาแล้ว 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 เออ โอ้ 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 โอ้ย เขานอน เขานอน เขาล่ำลอง เขานอนมองเลยนะ เมื่อไหร่หม่ามี๊จะทำให้ ครับ เนี่ย ต้องเช็ดก้นๆนะ เออ หม่ามี๊ก็เช็ดให้แล้วนะ ตอนเช็ดตัวก็เอาอีก มันเย็นๆดีใช่ไหมลูก เย็นๆดีใช่ไหม เออ อ่ะ พอใจยัง พอใจยัง โอเคยังอะ ฮะ เอาไงอีก เอาอะไรอีก ฮะ เอาเช็ดจุบุด้วย เอาเช็ดจุบุด้วย อ่ะ เอา อะไรอะ ทำไม ทำไม ได้กลิ่นอะไร ก็หนูนั่นแหละ หนูนั่นแหละ ปล่อยต่อมเหม็นออกมา เนี่ย หม่ามี๊ได้กลิ่นเลยเนี่ย ก็ว่าปล่อยต่อมเหม็น เวลาปกติหมาเขาต้องปล่อยตอนที่เขาเจออะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรเงี้ย แล้วหนูว่าปล่อยทำไมตอนที่เวลาหม่ามี๊เช็ดก้นให้ หนูชอบทำอย่างเงี้ย ฮะ หม่ามี๊จำกลิ่นต่อมเหม็นของหนูได้นะ ดู ดู พอแล้วลูก ไม่ต้องเลียอะไรเยอะแยะ ไม่เอา ไม่ต้องเลีย พอแล้ว ไม่ต้องเลีย อย่าเลียเยอะแยะ ไม่เอาหรอกลูก อย่าเลียเยอะแยะ ไม่เอา ไม่เอา เออ ไม่ต้องเลีย ไม่ต้องเลีย ไปนอนที่นอนกัน เดี๋ยวหม่ามี๊พาไป เอาปะ นอนที่นอนปะ <laughs> ไม่ไป ไม่อยาก พอจะจับเขาไป ลุกเดินไปที่นอน ไม่เอา ไม่เอา จะนอนตรงนี้ อยากนอนใกล้ๆหม่ามี๊เหรอ นอนใกล้ๆทำงาน โต๊ะทำงานหม่ามี๊เหรอ โอเค โอเค ได้ อ่ะ นอนไป นอนไป เดี๋ยวหม่ามี๊ต้องไปล้างมือก่อนนะหนูอะ ปล่อยต่อมเหม็นมาทำไมก่อน ตัวอ้วน อ้วนกลมหน่อย